สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่3นะครับมิถุนายนนะครับ2568นะครับ ก็มีลูกค้านะครับ จากอำเภอชุมแพนะครับตำบลโนนสะอาดนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็ได้โทรมาสั่งเป็นขลุบตีดินนะครับขลุบตีดินหน้ากว้าง1เมตร60 เซนนะครับนี่ครับ ลูกค้าสั่งนะครับ เอาสีอะไรก็ได้นะครับนี่นะครับ1เมตร60 เซนใส่รถไถนาเดินตามนะครับ ใส่รถไถนาเดินตามได้ทุกรุ่นนะครับนี่ครับสินค้าก็มีพร้อมส่งนะครับ มีขามีสต็อกพร้อมส่งนะครับหลายตัวนะครับ นะครับ ก็จะเตรียมขึ้นรถไปส่งนะครับ ราคาขุบก็อยู่ที่ 14,500 บาทนะครับนี่ ขุบตีดินนะครับ ก็เช็คของเตรียมส่งนะครับ ก็จะใส่ตัวปรับให้ลูกค้านะครับ ที่ร้านหน้าตัว2 เมตรก็มีนะครับ อยู่ข้างใน นะครับหน้ากว้าง2 เมตรก็มีนะครับ ราคา16,000 บาทนะครับ2 เมตรก็มีนะครับ ที่ร้านนะครับ เตรียมส่งนะครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจขุบตีดินนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาที่ทางเพจร้านกงจักรการเกษตรได้เลยนะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ 062-754-5665 นะครับ ก็ขอบคุณลูกค้านะครับ จาก อำเภอชุมแพครับจังหวัดขอนแก่นมากเลยนะครับ ที่ไว้ใจสั่งสินค้ากับทางร้านเรานะครับ ขอบคุณมากครับ